สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้า88 จะมาเล่นเกมแมวนรก Lucky Neko นะทุกคนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน 186,800 bet แรก 100 บาทจัดไปขอเน้นๆมาดูครับผม จะเป็นยังไง ยังไงยังนิ่งอยู่ครับทุกคน ยังไงนี่ครับผม10เข้ามาแล้วของจริง180 บาทมีอะไรต่อเคเข้ามาครับผม40 บาทเจแถวแรกลงไหมปั๊บเขาให้คิวเข้ามาแทนครับผม20 บาทสบายใจทั้งหมด240นะไปกันต่อ จัดไป เน้นๆหน่อยนี่ครับผมเคมาแล้ว40 บาทและคิวมาเต็มแผงครับผมสบายใจ40 บาทแหมทั้งหมด80 บาทเพิ่มเบ็ดเป็น200เลย ขอเน้นๆหน่อยยังนิ่ง ยังไง เอนิ่งสิลูกนี่ครับผมโอ้โหของจริงครับ 1,680 บาทสบายใจไปกันต่อ จัดมาเน้นๆวายดอกนี้ดูคูณครับคูณ8ครับผม 1,280 บาทของจริงและเอเข้ามาต่ออีก640เสี่ยวแวบทั้งหมด 1,920 นะไปกันต่อครับอย่ารอช้าเคเข้ามาครับคูณ4เข้าไป320 บาทรับทรัพย์กันไป ไปต่อยังไง พัดเข้ามาแล้วครับผมคูณ2เข้าไป320 บาทซูชิเข้ามาอีก240 บาททั้งหมด560นะ ไปกันต่อ เจลงพลาดนิดเดียวครับเคเข้ามาแล้วครับ160 บาทปั๊บก็ให้แหมไม่ต่อนะ ยังนิ่ง ยังไงดี ยังไงดี ปั๊บ ซูชิมาแล้ว100เจไหมอุ้ย scatter อันเดียวโอ้โห พลาดไปได้แหมไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่แล้วไปกันต่ออย่ารอช้ามาดูครับ ของจริงแน่นอนแมวนรกรู้เรื่องกระเบื้องแตกไม่ต้องสืบนี่ครับผมเคมาเต็มแผง960 บาท ไปต่อโอ้โหโคมไฟมาอีก600 บาทเอเข้ามาต่ออีก80 บาทแหมทั้งหมด680 บาทครับ ไปต่อ ปั๊บ10เข้ามาแล้วครับ40 บาทแหมแต่เคไม่ลงนะแถวแรก ไม่เป็นไรไปต่อปั๊บพอให้ยังนิ่ง ปั๊บพอให้ยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่ อย่านิ่งนี่ครับผมเอเข้ามาเลย180อุ้ยสบายใจ free spin 10 รอบมางงๆก็จัดกันไป นี่ครับ160 บาทโอ้โหคิวมาเต็มหน้า320 บาท แต่ไม่ต่อนะเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับไปต่อ คูณ6เข้าไปแล้ว จัดมา จัดมานี่เจมาแล้วครับ120 บาทและ10เข้ามาต่ออีก240ทั้งหมด360นะไปต่อโอ้โหคิวลงผิดช่องครับ แม่คูณ8ไปแล้วตอนนี้ ปั๊บ ปั๊บก็ให้เคกับพัดเข้ามาเต็มหน้า2,040 บาทของจริงมาอีก160โอ้โหสบายใจ 2,400 บาทรับทรัพย์กันไป คูณ12ไปแล้วโอเคเงินรางวัลรวมทั้งหมด 3,240 บาทไปต่อกันอีกสักหน่อยหนึ่ง ยังไงปั๊บเข้าให้ลดเบ็ดมาเหลือ100ครับ จัดไปขอเน้นๆโอ้โห ซูชิเข้ามาแล้ว30 บาทเอเข้ามาอีก40 บาทได้วายดอกนี้คิวกับ10เข้ามาอีก10 บาท ทั้งหมด80 บาทนะเพิ่มเบ็ดเป็น200เลย มาดูกันปั๊บเข้าให้ยังนิ่ง ปั๊บเข้าให้นี่ครับ10มาแล้ว60 บาทแหมแต่ไม่ต่อไม่เป็นไร เจเข้ามาเต็มแผง90 บาท ปั๊บเข้าให้ ปั๊บเข้าให้พัดเข้ามาเต็มหน้าอีก400 บาทของจริงไม่ติงนาง มาดูโอ้โหยังนิ่ง ปั๊บเข้าให้โอ้โหคิวมาแล้วครับ30 บาทอุ้ยเต็มข้อล่อเต็มแข้ง280ได้วางงี้อีก390ของจริงไม่ติงนางแล้วมาเต็มหน้าอีก210 บาทโอ้โหเคเข้ามาต่ออีก80 บาทสบายใจ990 บาท ไปกันต่อเส้นหน่อยนึง ยังไงปั๊บเข้าให้ซูชิมาอีกแล้วครับ120แหมแต่ไม่ต่อ ปั๊บ เคมาเต็มข้อล่อมาเต็มแข้ง240ไม่ต่ออีกแล้ว ไม่เป็นไร ไปต่ออีกสักหน่อยนึง ทวนเลิกเลย ปั๊บ ลดเบ็ดเหลือ100ครับปั๊บโอเคประมาณนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะครับกับแซมบ้า88สำหรับวันนี้สวัสดีครับ